สวัสดียามเช้านะครับ เพื่อนๆนักข่าวบ้านนอกนะครับ วันนี้ มาอีก <coughs> รูปแบบหนึ่ง นะครับ กับบรรยากาศ ช่วงเช้ามืดนะครับ ที่บริเวณ เมืองปากช่องนะครับ วันนี้ก็ มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ มาชมความสวยงามของ ดอกคูณ นะครับ ที่กำลังบานเบ่งบานนะครับต้อนรับสงกรานต์ นะครับ ที่ปากช่องบ้านเรา นะครับ วันนี้นี่เลย นะครับ เดินทางมา จากนิคมนะครับ แต่เช้ามืดเลยนะครับ จักรยานคู่ใจ วันนี้เดี๋ยวเราจะไป ท่องเมืองปากช่องในวันสงกรานต์กันนะครับ ซึ่ง ปีนี้นะครับงด การเล่นสาดน้ำแต่ว่ายังคง นะครับ รักษาวัฒนธรรมประเพณี นะครับรดน้ำดำหัวได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยว ชมดอกคูณ บานสวยๆนะครับ ที่ เขตนะครับ เทศบาลเมืองปากช่องกับนักข่าวบ้านนอกในช่วงทริป เบาๆนะครับ ปั่นจักรยาน ชม ทัศนียภาพ นะครับของ เขตเทศบาลเมืองปากช่องนะครับ วันนี้จากดงนะครับ เข้าเมืองนะครับเขาเรียกจากป่าสู่เมืองนะครับ เดี๋ยวเราไปกันครับว่า มีอะไร น่าสนใจกันบ้างนะครับ หลังจากที่เรามา ในอีกรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวไปละ นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็น ทางคู่ขนาน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางคู่ขนานแล้วก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็นถนนมิตรภาพสายเก่า นะครับ ซึ่งยามเช้านะครับ ก็จะ เนี่ยครับ ดอกคูณก็ เบ่งบานสวยงามมากเลย นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับในช่วงเวลาจะตี 5กว่าๆเกือบจะ6 โมงแล้วนะครับ ก็ มาออกกำลังกายบ้างนะครับ นู้นเลย นะครับ เป็นแถวยาว ไป หลายกิโลเลยนะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้เอาชุดจักรยานมานะครับ มาในชุดกีฬาธรรมดา แต่ว่า นะครับ หลังจากห่างหายไปนะครับ ไม่ได้ปั่นมา โอ้หลายปีเลยนะครับ เจ็บตูด เพราะเนื่องจากว่า ชุดกีฬานะครับ ไม่มีที่ซับก้นนะครับ เหมือน ชุดปั่นจักรยานนะครับ วันนี้มาเฉพาะกิจนะครับ มาดูนะครับ อากาศตอนเช้านะครับ อากาศดี นะครับ นี่ เห็นไหมครับ เหลืองอร่ามนะครับ นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ ไปปั่นจักรยานในดงนะครับ หมาขับดีดี นะครับเช้ามืดดีหมาขับเกี้ยวเลย นะครับ แล้วก็มันมืด นะครับ วันนี้ก็เลยมาปั่น ในเมืองกันบ้างนะครับ จากนิคมลำตะคองเข้ามาโอ้โห หลายสิบโลเหมือนกันนะนี่ นะครับ เสร็จแล้วก็ต้องปั่นกลับอีก แต่ยังพอไหวอยู่นะครับ